สวัสดีครับผม Saiwow นะครับนะกลับมาพบกับช่องผมอีกครั้งนะครับกับ Aquaforce เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะครับ วันนี้มาใน deck ของ Maelstrom นะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมสัมผัสได้หรือเปล่าล่ะครับ ถึงสายลมของผมนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวพวกคุณจะได้สัมผัส หยอกหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นขอเบียวนิดนึงนะครับอ่ะเกียร์3เกียร์3ใบแรกนะครับ กลับมาเล่นเป็นตัวหลักอีกครั้งนะครับสำหรับ มังกรพายุสีน้ำเงิน Maelstrom นะครับ เป็น Maelstrom ร่างแรกเนาะก็มีเทคบอกว่าคว่ำหนึ่งนะครับ ปัดแถวหน้า 3,000 นะครับ active แล้วก็มีเทคหนึ่งนะครับ auto เมื่อ rear guard ของคุณโจมตี hit ใน wave ที่ 3 หรือ wave ที่ 4 นะครับผมทิ้งมือ 2 งัดตัวเอง drive ไม่ลดนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวเล่นหลักของ Maelstrom ในบล็อก11 นี้ที่ออกมานะครับ กลับมาเล่นเป็น Maelstrom ร่างแรกนะครับ เป็นตัวหลักอีกครั้งหนึ่งแทหลังจากที่แบบบล็อก 8 ออกเราเล่นกอรี่ยาวๆเลยเนาะร่างบล็อกนี้ก็เล่นตัวนี้ไม่แย่นะครับ บอกเลยว่าไม่แย่นะ ใส่4ใบเลยนะครับ แล้วก็ Maelstrom อีกใบหนึ่งนะครับ ก็เป็นยังคงเป็นกอรี่เหมือนเดิมนะครับผม มังกรพายุสีน้ำเงินขั้นสูงสุดกอรี่ Maelstrom นั่นเองนะจ๊ะ กอรี่ Maelstrom นะครับมีเทคบอกว่า คว่ำหนึ่งนะครับ แถวหน้า เอ้ย คว่ำหนึ่งนะครับ คู่แข่งห้าม step นะ เออ แล้วก็ต่อหนึ่ง wave การโจมตีของเราคู่แข่งสามารถ call การ์ดจากมือลงช่อง guardian ได้แค่1ใบเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้ามีเกรด3 Maelstrom อยู่ใน soul เอ๊ะ เกรด3 Maelstrom หรือเกรด3ใน soul นี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็อะไรนะ แถวหน้าบวกหมื่น เออ เก่งนะครับผม เอามาเป็นตัวปิดได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแถวหน้าบวกหมื่นด้วย แล้วก็คู่แข่งสามารถ call กันได้แค่ใบเดียวต่อ1 wave ของเรานะ แล้วตีประมาณ 4-5 wave ก็ เจ็บๆจุกๆกันไปนะครับ ใส่4ใบเลย แล้วก็ที่ใส่ Maelstrom 2ร่างอย่างละ4เลยเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีตัวที่แบบ จำเป็นต้องใช้ Maelstrom ในการเล่นนะครับผมก็เลยใส่เต็มไปเลยไม่เสียหายแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกรด2นะครับผม เกรด2ก็ ตัวแรกเอาเป็นตัวใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวใหม่ เป็นตัวของ เปิด7หา Maelstrom นะครับ เมื่อลงสนามนะ van rear เปิด top 7นะครับ หยิบ Maelstrom ไม่เกิน1ใบขึ้นมือนะครับ แล้วก็สับกองเนาะ แล้วก็มีเทคนึงนะครับ ถ้าตัวเองตี wave 4เนาะอยู่ช่อง rear guard ตี wave 4ขึ้นไปบวก15,000นะครับ ก็เป็นตัวตีได้ดีมากๆเลยตีออก 24เนาะอารมณ์คล้ายๆคอรัลนั่นแหละนะครับ แต่ว่าตัวนี้มาช่วยหา Maelstrom ได้ด้วยนะครับ สังเกตว่า ตั้งแต่ของใหม่ออกเนี่ย deck เราเนี่ยจะมีตัวที่มาช่วยหา Maelstrom ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะไปต่อไปนะครับของใหม่ยังอยู่กับของใหม่อยู่นะครับเกรด2เกรด2ของใหม่ใบนี้นะครับ มีเทคบอกว่าช่อง van rear นะครับ เขาบอกว่า เมื่อตีนะเมื่อตี van counter blast 1นะครับการโจมตีที่มันตีเนี่ย จะถือว่าฮิตนะครับแม้คู่แข่งจะ call การ์ดจากมือลงมากันหรือว่า intercept หรืออะไรเนี่ย ก็จะนับว่าเป็นการโจมตีนั้นฮิตนะครับแต่ว่าคือต้องบอกว่าไอ้ที่บอกว่าบังคับฮิตเนี่ย คือการโจมตีนั้นอ่ะมันจะถือว่าฮิต แม้มันไม่ฮิตก็ตามคือการที่เขา call มากันอ่ะมันไม่ฮิตอยู่แล้วแต่ว่าไอเนี่ยมันจะบอกว่าถือว่าการโจมตีนั้นอ่ะฮิตแต่ไม่ใช่ว่าคู่แข่งต้องบังคับปล่อยฮิตนะครับ อันนี้เข้าใจกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นของใหม่เนาะบางคนก็อาจจะยังเอาไปเล่นผิดอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อน นะฮะเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่เทคคล้ายๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือตีไปปุ๊บถึงเขาลงมากันป้องกันฟับก็ปล่อยเขากันไปเขาก็จะไม่โดน damage แต่ว่าการโจมตีก็จะถือว่าฮิตนะครับถ้าเรากดเทคคนนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ใส่4ใบนะครับ แล้วก็ผมบอกไปหรือยังไม่รู้จำไม่ได้ว่าคนนี้ยืน van ได้ด้วยนะครับเก่งมากเดี๋ยวผมจะบอกตอนที่อธิบายเกณฑ์หนึ่งเนาะว่ามันเก่งยังไงโอเคอ่ะไป ดูเกณฑ์2ต่อไปนะครับเป็นของเก่าแล้วอันนี้ออกมาในน่าจะ EB 12ป่ะแล้วก็ My Turn เคยทำออกมาก่อนหน้านะครับก่อนที่ EB จะออกแต่ว่าตอนนี้ EB ออกแล้วนะใครถือ EB ไว้ก็มีตัวนี้แน่นอนอยู่ละเป็นตัวบวกได้ให้เมลตอมนะความหนึ่งทิ้งเมลตอมจากมือ1ใบจิ้ม vanguard เมลตอมของคุณ1ใบนะครับใบนั้นบวกหมื่นบวก drive นะครับเป็น once per turn ก็จริงแต่ว่าถ้าเราลงมา2ตัว เราสามารถกดได้2ครั้งนะครับเพราะว่ามันคนละตัวกันไม่ได้ติดไม่ได้เป็นเทคติดชื่อนะครับแค่เทคติด once per turn ของตัวมันแค่นั้นเองนะฮะลงมา3ตัวถ้าคุณมีเมลตอมไม่ทิ้งเยอะเนี่ยคุณก็บวกได้เยอะนะครับผมบอกเลยว่า 3-4 ได้นะครับทุก turn เมลตอมแล้วลุกบังคับลุกด้วยนะครับเก่งมากๆก็ นี่แหละครับตัวนี้แหละตัวหลักที่ผมบอกว่าเราใช้เมลตอมเยอะนะครับก็เลย ใส่เมลตอมไปเลยนะครับ8ใบใส่กอรี่4เต็มเพราะว่าทั้งที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้แต่ก็ใส่เยอะอยู่ดีนะครับเอามาทิ้งแล้วก็เป็นท่าปิดด้วยนะครับ ต่อมานะครับเกียร์2ใบสุดท้ายเนาะของ deck เราก็จะเป็น เจ้า Coral Assault นะครับใส่ ทุก deck จริงๆนะครับคนนี้ Coral Assault นะฮะก็มีเทคบอกว่าเมื่อตีนะครับถ้ามี unit ของคุณ rest unit ใบอื่นของคุณ rest อยู่4ใบหรือมากกว่านะครับตัวเองบวก 15,000 แล้วก็ เมื่อจบ turn นะครับถ้าเราตีไป4 wave หรือมากกว่าใน turn นี้เอาตัวเองยัด soul จั่วหนึ่งนะครับก็เป็นตัวสารประโยชน์อีกตัวหนึ่งของ Aqua Force เนาะใส่ทุกสายเลยสำหรับ Coral Assault หมดแล้วเกรด2ก็เยอะหน่อยนะครับต่อไปเกรด1เกรด1อ่ะ เกรด1มาดูคนนี้ เป็นน้องที่น่ารักที่สุดใน deck นี้ละนะครับผมเป็นวิงกอเบฟเวอร์ชันผู้หญิงนะครับเมื่อตีฮิตเปิดเจ็ดหาเมลตอมแค่นั้นเลยนะครับ text van rear ตี hit หรือ boost hit ก็ได้เพราะงั้นผมถึงบอกว่า ไอเกรด2คนนี้เก่งเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งหยิบก่อน คนนี้คนนี้คนนี้ไหนวะ นี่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 คนนี้คนนี้คืออะสมมุติว่าเราอ่ะไม่มีเมลตอมแล้วเรามี1บาร์เนาะปกติก็จะไว้กดเอากอสใช่ไหมตอนเกรด2ถ้าเรามีคู่เนี้ย คือบางทีอ่ะเราตีไปใช่ป่ะเขารู้ว่าตูดเราอ่ะมันฮิตเปิด7หาเมลใช่ไหมถ้าเขารู้ว่าเราไม่มีเมลเขาก็จะไม่ปล่อยฮิตถูกไหมแต่ว่าคนเนี้ยมันสามารถคว่ำหนึ่ง เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยืน van ได้เว้ยมันคว่ำหนึ่งแล้วตัวเนี้ยมันจะถือว่าฮิตถึงเขากัน เราก็สามารถเปิด7หาเมลได้นะครับแล้วโอกาสที่จะไม่เจอน้อยมากเพราะเราใส่เมลเยอะนะครับผมเลยรู้สึกว่า ไอ้ใบเนี้ยมันเก่งตรงที่มันยืน van ได้แล้วสามารถเอามาฮิตหาเมลตอนต้นเกมได้ถึงตัวเกรดหนึ่งจะไม่ใช่น้องผู้หญิงจะเป็น Analyze ตัวเก่าก็สามารถทำได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการอธิบายเกรดหนึ่งเนาะ เอ้ยไม่ใช่เป็นการอธิบายเทคเกรดหนึ่งแต่ว่าที่ผมเคยบอกว่าเดี๋ยวจะ พ่วงคนนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าคนนี้เก่งนะฮะ แล้วก็ผมเหมือนผมจะลืมบอกป้าว่าถ้าเกิด van ติดเมลตอมเนี่ยมันจะบวก 5,000 นะครับแล้วก็ shield บวก 5,000 แปลว่ามันจะเป็นตัวที่กันหมื่นได้นะครับถ้า van ติดเมลตอม แล้วเกรด2 deck เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็เลย มีเกรด2ที่กันหมื่นได้ก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วผมใส่4เลยก็เหมือนเรามีเกรด1เพิ่มมา4ใบนั่นแหละนะครับ โอเคเกรด1ไปต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัว ไอ้นี่เหมือนกันนะครับตัวที่เอามาช่วย ให้การโจมตีบังคับฮิตเหมือนกันนะครับเป็นเกรด1ที่มีเทคบอกว่า soul blast 1นะครับ ในการโจมตีที่ unit นี้โจมตีหรือ boost นะครับบังคับฮิตนั่นเองผมจะใช้คำว่าบังคับฮิตเนาะส่วนใหญ่ ก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับเหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อข้างต้นนี้นะครับผมแล้วก็มีเทคนึงก็เทคต่อกันก็คือเก็บเมลตอม1ใบนะครับแล้วก็จั่ว1นั่นเองนะครับเก็บเมลตอมจาก drop zone เข้าใต้กองเนาะแล้วก็จั่ว1ใบนะครับเป็นเทคเก็บเมลตอมได้ด้วยนะครับแล้วก็บังคับฮิตได้ด้วยนะทำให้เมลตอมร่างหลักของเราเนี่ยลุกได้ทุก turn นะครับถึงเราไม่มีเกรด1คนนี้เราก็ยังสามารถใช้เป็นเกรด2คนนี้ได้นะครับถึงเราไม่มีคนนี้เราก็ใช้คนนี้แทนได้ทำให้เมลตอมเราเนี่ยมีโอกาสลุกได้แทบจะทุก turn เลยนั่นเองนะฮะ ใส่4ใบแน่นอนนะครับ2ใบสุดท้ายนะสำหรับเกรด1ก็เป็น เจ้า Analyze Shooter นะครับ Analyze Shooter ก็ออกมาบล็อก12เหมือนกันนะครับแล้วก็ใครมีเป็น promo นะก็ แข็งแกร่งนะครับคือใส่ติดไว้2ใบนะคือไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ก็ไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่มาได้นะครับยังสามารถเอามา combo กับ คนนี้ได้เหมือนเดิมนะครับคือถ้าเราไม่มีแบบไอ้เจ้าน้องผู้หญิงอะไหนวะนี่ถ้าเราไม่มีคนนี้เราสามารถเอาคนนี้มาต่อตูดกับเกรด2ได้นะครับแล้วก็จะได้หาเมล2ใบเลยนะครับแลกกับการทิ้งมือ1แล้วก็ soul blast 1นั่นเอง นะครับ ใส่2ใบพอแล้วนะครับไม่ต้องใส่เยอะเนาะมันเปลืองนะแล้วมันยิงแค่ 6,000 ด้วยเอามาลง van นี่งานงอกเลยนะครับผม โอเคต่อมานะครับ trigger ไม่ต้องสืบนะฮะ เสถียรจ้าคีสี่ front สี่ draw สี่ ฮิว4ตามสไตล์ Hong Saiwow <laughs> โอเค ตามสไตล์ผมนะเสถียรก็เมลตอมได้เยอะอยู่แล้ว มีโอกาสออกทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคี front draw heal นะครับ แล้วก็ deck นี้อ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เล่นมันมาก ต้องบอกว่าได้มันได้มันมาก ได้มันจริงๆสำหรับเมลตอมนะร่างแรกนะร่างแรกคืออ่ะไม่ต้องมาก แค่เรากดไอ เนี่ยมันชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ ไอตัวเนี่ยตัวบวกได้อ่ะกด2รอบใช่ปะเมลตอมก็4ได้แหละ ลุกมาทิ้งมือ2ได้อีก4ได้คุ้มๆนะครับ มือ10ใบบวกเกือบเกือบทุก turn นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมือเกลือก็กันไม่ได้อยู่ดีนะครับ ถึงมี 10 20ใบก็กันไม่ได้นะครับ แต่ว่า เราเล่นสนุกขึ้นนะครับ ถ้าเอาจริงพูดตรงสนุกกว่าทวัตสนุกกว่าทวัตแต่ว่าทวัตเสถียรกว่าบอกแค่นี้นะครับ เราก็ไม่ต้องหาเราก็หาของไม่ยากด้วยนะครับ deck นี้ก็แค่ เนี่ยมีเมลตอม2ร่างเนี่ยซื้อแยกเอาก็ได้นะครับ เพราะว่าของจากบล็อกเก่าก็แทบไม่ใช้เลยนะครับ อันนี้บล็อกใหม่ อันนี้บล็อกใหม่ อันนี้ My Turn มีนะครับ อันนี้ My Turn มีเหมือนกัน อันนี้บล็อกใหม่ นี้บล็อกใหม่ อันนี้ อันนี้บล็อก12มีนะครับผม ก็ใช้ของเก่าเอาจริงๆก็น่าจะนิดหน่อยเองนะครับ ไม่เยอะขนาดนั้นนะ ใครอยากเล่นจัดตามก็ สามารถไปจัดตามกันได้นะครับผมไปตามกันได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปหน้าก็น่าต้องเป็นคิวเลวอนแล้วแหละ คลิปนี้เมลตอมมาแล้วนี่นะครับผมเหลืออีก deck เดียวที่ยังไม่ทำนะครับ ก็ ประมาณนี้กันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนี้ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงเสร็จแล้วไปจุ๊บๆเย้